ครับขออนุญาตเรียกชื่อก่อนนะครับ ปาฏิสารนะครับ ดนุพร กรกฎ ชลวิทย์ กิติวัฒน์ รับมาไหมครับ ดูเพื่อนนะครับ กิติวัฒน์ครับ ไกรสอน จตุรพัฒน์ ธีรศักดิ์ ชัดชัย ชัดโชค นรคี ชานนท์ ชานนท์รุ่งเรือง วิษณุพงศ์ โชตินันท์ อ่ะ มาดูเชื่อมจุดก่อนนะครับวันนี้ที่เราจะเรียนก่อนที่จะไปเชื่อมท่าราบนะครับ อุปกรณ์ในการเชื่อมมีอะไรบ้างครับ ลวดเชื่อมนะครับภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไร เรียกว่าอะไรลวดเชื่อมเรียกว่าอะไร อ่านดูในเน็ต ลวดเชื่อมภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรครับ เอาขึ้นมาได้ครับโทรศัพท์ตัวนี้ดูในเน็ตสิครับ ลวดเชื่อม welding wire นะครับ เป็นลวดเชื่อมนะครับ ลวดเชื่อมภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไร Welding machine นะครับ มีสายบวกกับสาย ลบนะครับต่อให้ถูกนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวรับกระแสไฟนะครับ ของเครื่อง ลวดเชื่อมตัวนี้นะครับเป็นลวดเชื่อมอ่อนนะครับขนาด จะมีบอกข้างกล่องนะครับตอนนี้เราใช้ขนาด 2.6 มิลนะครับ ความโตของแนวเชื่อมของเราที่จะเชื่อม2เท่าของแกนลวดเชื่อมเป็นเท่าไหร่ครับ 2.6 บวก 2.6 เป็นเท่าไหร่ 52 ประมาณนั้นนะครับประมาณ 5-6 มิลนะครับ ตัวนี้เป็นลวดเชื่อมอ่อนนะครับรหัส E6013 นะครับ รายละเอียดข้างในค่อยไปเรียนในกระบวนการเชื่อมของครูจิรศักดิ์ก็แล้วกันนะครับ แผ่นเหล็กของเรานะครับเอามาทุกคนไหมครับมีใครไม่ได้เอามาไหมครับ แต่ยังไม่ตัดยกมือครับ จริงไหม ไปไหนมา นี่ ผู้หญิงสองคนข้างหลังตัดยัง มาดูเชื่อมจุดก่อนนะครับ มุมงาน 90 องศานะครับ มุมเดินลวดเชื่อม 5 องศานะครับ ทำการเชื่อมไปเลยครับดูบ่อหลอมให้เป็นวงกลมแล้วก็ยกนะครับ ดูความโตของบ่อหลอมด้วยนะครับเท่าไหร่ครับเมื่อกี้ 5.2 หรือใหญ่กว่านั้นนิดนึงก็ไม่เป็นไรนะครับ ระยะอาร์คนะครับเท่ากับแกนลวดเชื่อมแกนลวดเชื่อมเท่าไหร่ครับ 2.6 นะครับ ระยะอาร์คนะครับระหว่างลวดเชื่อม ลายลวดเชื่อมกับ แผ่นเหล็กของเราอยู่ประมาณ 2.6 นะครับ มันไม่ได้ติดนะครับเวลาเราเชื่อม แล้วก็ไม่ได้ห่างเกินไปนะครับ มาดูอันตรายจากการเชื่อมมีอะไรบ้างครับ สะเก็ดไฟนะครับ ควันนะครับ แสงสะเก็ดไฟถูกร้อนนะครับถุงเท้า ลุกหมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเลยให้ใส่กางเกงนะครับ ต่อไป แสงทำให้ ตานะครับวันแรกอาจจะเหมือนเม็ดทรายเข้าตานะครับ เดี๋ยวสักพักก็น่าจะชินนะครับ แสงนะครับทำให้หน้าไหม้เลยนะครับถ้าไม่ใส่หน้ากากนะครับ ไหม้วันหลังมาก็จะลอกนะครับ รุ่นพี่ปี 2วันก่อนก็ไปเชื่อมมา ใส่แค่แว่นตาไม่ได้คลุมหน้าไหม้นะครับแล้วก็ลอก อะไรอีกควันนะครับ ทำให้เราหายใจติดขัดนะครับ อาจจะให้หลอดลมอักเสบหรือก็ได้นะครับ ฉะนั้นใส่หน้ากากด้วยนะครับเวลาเชื่อม หมดยัง มาดูเมื่อเชื่อมจุดเสร็จแล้วนะครับท่าต่อไปจะเป็นเชื่อมท่าราบนะครับ เหมือนเดิมนะครับ มุมงาน 90 องศา มุมเดินลวด 75 นะครับ ครั้งแรกครูยังไม่ให้เราสายนะครับให้จี้ไปเลยนะครับเริ่มตั้งแต่ตรงนี้เลยนะครับเราทำการอาร์คข้างนอกก่อนก็ได้ เอาลวดเชื่อมมาพาดนะครับแล้วก็เดินเลยนะครับ รักษาระยะอาร์คเท่าไหร่ครับเมื่อกี้ ระยะอาร์คระหว่างปลายลวดเชื่อมกับแผ่นเหล็ก 2.6 มิลลิเมตรนะครับความโตเท่าไหร่ 5.2 หรือใหญ่กว่านั้นนิดนึงก็ไม่เป็นไรนะครับจะให้เดิน3แถวนะครับเมื่อเชื่อมจุดเสร็จแล้วนะครับเป็นท่าราบนะครับเชื่อมจุด ไม่ต้องสายนะครับเดินรักษาระยะอาร์คมาเลย พอผ่านท่านี้แล้วนะครับต่อไปก็เราก็จะเป็นการ สายนะครับ สายก็มีหลายอันนะครับสายฟันปลานะครับสายฟันปลามาเรื่อยๆสายแบบ เสี้ยวพระจันทร์นะครับเสี้ยวพระจันทร์นะครับ สายแบบสลับไปสลับมาแบบนี้ก็ได้นะครับ ก็เชื่อมได้นะครับ
สด สามคนดีคนหนึ่ง มันมืด
ขอ
จะใส่แว่นตา
อุปกรณ์การเชื่อมนะครับที่เราลืมอีกตัวหนึ่งเมื่อกี้คือ
หน้ากาก
หน้ากากนะครับภาษาอังกฤษ
บ่ฮู้แล้ว
หน้ากาก
Welding mask นะครับ
Welding mask เออ mask แปลว่าหน้ากาก
mask แปลว่าหน้ากาก
ครับ
ก่อนที่จะเชื่อมงานจริงนะครับให้เชื่อม ไปหาเหล็กแถวนู้นนะครับมาเชื่อมก่อนนะครับ
ลองครับ
เพราะถ้าเราเชื่อมงานจริงแล้ว
นี่ไงเหล็ก
ได้ครับงานเหล็กแถวนี้ก็ได้ถ้าเราเชื่อมงานจริงแล้วนะครับเสียต้องเจียแล้วก็เชื่อมใหม่นะครับ
ครับเป็นจมือเดียว
ไม่งั้นเอาให้มั่นใจก่อนนะครับ
แต่มันย้อนแสงมันมองไม่ค่อยเห็นด้วย
ค่อยลงงานจริงนะครับ
ไม่ต้องไปถ่ายไม่ต้องไปถ่าย
กระแสไฟ กระแสไฟ
มันต้องไปถ่ายฝั่งนู้นอ่ะ
ปรับไปที่ 80 ถึง 90 นะครับปรับดูก่อนนะครับ อันนี้ 80 แล้วนะครับ
83 ครับ
เก็บไว้ติด200เลยพูด
แต่ไม่ต้อง
วิธีอาร์คนะครับมีอยู่2วิธีนะครับ วิธีที่ 1คือ
มองไม่เห็นที่ต้องไปถ่ายทางนู้น
เคาะแล้วก็กลับลงไป
ค่อยถ่ายฝั่งนี้ มาสอนมาฝั่งนี้ไง
ระยะอาร์คอยู่ที่ ระยะอาร์คอยู่ที่
มืดเหรอวะ
2.6ครับ
ยี่จะยิ่งดำ
2.6 มิลลิเมตรนะครับเท่า
ลองโฟกัสตรงนี้ดู
ไหลลวดเชื่อมนะครับเท่าแกนลวดเชื่อมนะครับ
เดินเข้าไป
แต่วิธีที่2คือเคลียร์นะครับ
เดินไปทางนู้นก็ได้ทางนู้น
เคลียร์แล้วก็กลับมาคืน
นี่มันต้องอยู่ทางนี้ให้
เท่าไหร่ครับ
2.6ครับ
2.6 มิลลิเมตรนะครับเริ่มนะครับ
เดินไป
ไป เชื่อมไฟให้ครูหน่อยครับ เชื่อมไฟ85นี่เป็นไรนะครับดูบ่อหลอมนะครับ พอมันกลมก็ยกขึ้นนะครับ ใช่ไหม
นี่ตาแตงตาแตง
ใครอยู่ข้างๆก็บ้างวะเนี่ยมองไม่เห็นใครเลย มองไม่เห็นคนนั่นแหละใครอยู่ข้าง
รู้สึกปวดตาวะ
มาเคาะดูที่สแลกนะครับ ขี้เหล็กนะครับเรียกว่าสแลกนะครับ นี่กี่จุดนี่1 2 3 4 5 6 7 9 10 11 12นะครับมีแปรงในนู้นไหมครับ
อุจจาระเชื่อม อุจจาระเชื่อมนะคะเด็กๆ
แปรงลวด
ใช่ครับแปลง
ร้อนนะครับ ร้อนมากๆนะครับ ตามจริงมันจะมีครีม จับชิ้นงานร้อนนะครับอันนี้หายหมดแล้ว เดี๋ยวครูไปหาให้นะครับ
อาทิตย์ก่อนมีอยู่ครับ
อาทิตย์ก่อนมีอยู่2ด้านนะครับ
อุบะ
แบบนี้ผ่านไหมครับ
แบบนี้ผ่านไหม
เด็ก
ไม่ผ่าน
เชื่อมให้ได้แบบนี้นะครับ
แถวแรกครับยังน้อยอยู่
เนี่ย เอาให้กลมที่สุดอ่ะเนี่ย1 2 3 4 5 6เนี่ยประมาณนี้
เราก็อยากเห็นไหมมันตัดแสงเหมือนกันเนาะตัดแสงเหมือนกัน
ต้องคุยอะไร
เห็นไหมตัดแสงเหมือนกันเนาะ
เอาก็มันเป็นอันนี้ไง
เอ๊ะก็เป็นแว่นตาแหละติด
โอ้ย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  โอ้ยโอ้ยโอ้ย
นี่อยู่ได้เลย
มึงดูเยอะแล้วไหนกูดูหน่อยดิ
อยู่อ่ะ
ได้เลย
อืม
ตัดแดงที่สอง
เบี้ยวครับเบี้ยว
นี่หน้าตาอยู่เนาะ
ทีเดียวเขาถูกไปแล้วทีเดียว ที่ถูก
เว้ย โคสติง
อย่างแสบตานี่
คิ้ว
ยังไม่ได้เชื่อมแสบตาแล้วบอก
น้ำมืดที่ก่อนมืดอ่ะ
อ่ะมาเคาะดูสแลกนะครับ
อุ้ยโคตรสวยอ่ะ
อันนี้คือเรายังไม่สายนะครับ
สวย
ไม่เชื่อมจุดผ่านแล้วท่าราบต่อนะครับ โอเคไปลงมือ เชื่อม